ครับเสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี้นะครับ จากการไลฟ์สดด้วย
อ่าครับผม
เนาะ อยู่ทางบ้านยังมาทัน
อ่าตอนนี้ยังมีเวลาอยู่ครับตอนนี้แค่หนึ่งทุ่มเองยังมีเวลาหนึ่งชั่วโมงครับผม
ใช่ อีกหนึ่งชั่วโมงเต็มๆ
หนึ่งชั่วโมงครับผม
ก็อยากให้ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับคนละเล็กละน้อยนะครับไม่จำเป็นต้องมากคนละเล็กละน้อยเราก็สามารถที่อ้าวมาแล้วกับข้าว
อ่าโอ้โห อันนี้น่าจะเป็นกับแกล้มเลยครับพี่
อันนี้อันนี้กับข้าวหรือกับแก้มกับแก้ม
ขอบคุณครับ ขอบขอบคุณนะครับที่มาร่วมงานนะครับขอบคุณครับครับครับมีเนี่ย ครับผม
แม่มาโหใครมาหรือเป็นตำลา
นี่นักร้องดังครับผมดวงจันทร์หลานย่าโม
ลูกของปู่ขอป้า มาเถิดนา
นี่ ทีมงานของเราครับสวยทุกคนครับสุดสวยครับผม
เพลงมันทม
มารับบริจาคนะครับช่วยเหลือน้ำท่วม
เต็มเหมือนคนใจเค็ม
นี่ สวย
และที่ใคร
นี่พระเอกพระเอกรูปหล่อของเราครับผม
แย่ คนจน
ช่วยเหลือน้ำท่วมนะครับผมมาด้วยใจนะครับผม
ละก็คงไม่เป็น แต่ใจไม่เค็มทำงานเข้มแข็ง
มาด้วยใจ ดวงจันทร์หลานย่าโมนักร้องดัง
แบบนี้สักวัน
ครับผม
จะพาคนงามที่คิดจะแต่ง
นี่ เอฟ ซี ของเรา
ลอยล่องนั่งนาบา
นี่ นี่ นักร้องสาวสวยของเรา
ปลาอิจฉา
ช่วย
เวลาคืนแล้ว
เนี่ยอาจารย์ผู้มีใจบุญนะครับช่วยเหลือน้ำท่วม
โอ้โห วันนี้ถือว่าอิ่มบุญนะมาเจอน้องบาสเราด้วย
ไปทุกงาน เป็นผู้กำกับ ผู้กำกับด้วยครับ
ครับพี่ โอ้นี่แสบตาเลย
อาจารย์อาจารย์ ทุกคน
อันนี้รอ
ทุกคนทุกคนทุกท่านนะครับผมทุกท่านครับผม
อ่า
นี่รู้จักกันเลยผู้อยู่เบื้องหลังนักร้องทุกคนถ้าไม่รู้ว่าคุณผู้อยู่เบื้องหลังนะ
เบิ้ลนะครับเบิ้ล
เบิ้ลเขาขออีกเพลงเขาขออีกเพลง
แม่ เขาดังอย่างเดียวไม่รู้เบื้องหลังเบื้องหลังนี่เขาทำนะแต่ผมรู้มาก็เออ
บอกแล้วอย่าให้ขึ้นมา
หวานแล้วหวานเจี๊ยบเลย
ถ้าไม่มีผู้เบื้องหลังเราจะดังได้ไงใช่ป่ะ
เธอบอกว่ารักนั้นกินไม่ได้
โอเคครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนนะครับ
เออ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 
อย่าลงโซเชียลให้ดู
ไม่กินก็ดี
ขอบคุณนะพี่ขอบคุณครับ
เออ
ลองทบทวนดู
โอ้โห
ออก
ไอ้หลังกล้องนี่ก็ใช่ย่อยนะดิ
ไม่หิวไม่
อยากให้กล้องแพนไปดูแล้วเกินโอ
อย่าลืมนะพี่ Somkid อุทัยธานีอย่าลืม้นะ
เอวหวานเอวหวาน
พอลำพันลำพันว่าฉันรักเธอพอรำพันตรงนี้ตรงนั่งหนักหนา
Somkid อุทัยธานี นี่นะครับผมนี่เรามาช่วยครับผม่
พอรำพันไปตางๆนานา
มีความสุขครับผมมีความสุขมาช่วย
นานนานนาน นาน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 ยืนนานสองนาน
เอ อ
เธอบอกว่ารักแล้วมักร้องไห้เธอไม่เข้าใจร้องไห้เพราะใจต้องการ
เนี่ยครับผมผู้มาช่วยเหลือน้ำท่วมเราครับผม
ได้รักมาครองให้อย่างยืนนานจึงหวังจึงไว้เพราะใจไม
เราตอนนี้ยังไม่ท่วมนะ กรุงเทพน้ำยังไม่มา
่ปลอง
นะแต่ทางเหนือเขาเดือดร้อนเราช่วยกันครับผมมีอะไรเราช่วยกัน
คืนเงียบเหงาแสนดาวบ่ายเบียนได้ยินเสียงนกในหัวใจมันร้อง
โอเคครับ ว่าไงตัวเล็กสวัสดีครับตัวเล็ก
หลังน เมื่อถูกเหยียบย่ำเปลือก
รถมา
บางๆก็แตกสลาย เหมือนดังใจฉันที่มันต้องแตกมันล้าวมันแรงยามจนเธอทนไม่ได
ครับขอบ้คุณครับขอบคุณครับ
ไม้เท้ายอดทองที่ของดวงใจไม่ใช่ด้วยเงินหรือนางงดงาม
นี่ ขนาดตัวเล็กเขายังมีน้ำใจนะครับพอช่วยน้ำเทื่อมครับ ครับผมขอบคุณมากครับ
นางงดงามงดงามแล้วมายามเป็นสาวระยะยาวความสาวแล้วก็เพียงสั้นสั้นระยะไป ร่างกายแล้วก็ย่อนก็ยาน ย่อนย่อนยันยานที่อยู่กันนานเพราะฉันรักเธอ
แอค action นะ เขาเนี่ยเขาเขากล้องสวยนะเขากล้องสวย
เรายังร่วมบริจาคนะครับ
คุณชยาดาช่อปากกา มอบมา
เอาใส่กล่องเลย
เอาใส่กล่องเลย
เอาผมผมมอบต่อเลย
มอบจอดเลยนะคะ
ครับมอบต่อเลยครับ
โอเคค่ะ เอามิ
ใส่ไปแล้วนะครับห้าร้อยบาทเปิดบินไปแล้วหนึ่งหนึ่งใบนะผมใบหนึ่งไปแล้วนะครับ
เรายังร่วมรับบริจาคกันอยู่
ครับผม
บางท่านผ่านไปผ่านมาเอ๊ะเขามีอึกระทึกคึกโครมอะไรกัน ขอบคุณนะครับขอบคุณคนไทยทุกคนนะครับเราหัวใจเดียวกัน นะครับเราต้องไม่ทอดทิ้งกันขอบคุณกิจกรรมโครงการดีๆแบบนี้ด้วย
โอ้ก็นี่มีการเอาน้ำมาเพิ่มให้นะครับผมเอาน้ำมาร่วมบริจาคแล้วนะครับ อ่าโอ้โหขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณแทนน้ำใจของคนไทยทั้งประเทศครับ
เหยียบย่ำ มาดีได้ยินเสียงนกในหัวใจเราร้อง เห็นน้ำตาหายทากลางน้องเมื่อถูกเหยียบย่ำเปลือกบางๆก็แตกสลาย เหมือนดังใจฉันที่มันต้องแตกมันล้าวมันแรงยามต้นเท้าทนไม่ได้ ไม้เท้ายอดทองที่ของดวงใจไม่ใช่เดินเงินหรือนางงดงาม นางงดงามงดงามเราอยากเป็นสาวระยะยาวความสาวแล้วก็เพียงสั้นสั้นระยะไป ร่างกายแล้วก็ยังก็ยาว ยังยังยังยานที่อยู่กันนานเพราะฉันรักเธอ ครับสำหรับท่านที่อยู่ทาง